สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะสถานการณ์ทางด้านภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับ ความร้อนแรงนะครับ วันนี้ก็โยกกลับมาแถวตะวันออกกลางอีกรอบหนึ่งครับ เมื่อมีการโจมตีสายฟ้าแลบนะครับของทางเฮซบอเลาะห์นะใส่ทางตอนเหนือนะครับของทางด้านอิสราเอลนะครับมีการยิงจรวดเข้าไปกว่า 300 ลูกนะครับมาอัปเดตสถานการณ์นี้กันนะครับ เฮซบอเลาะห์นะครับแบ่งปันข้อพิสูจน์ของความสำเร็จการโจมตีระดับยักษ์หรือไม่นะครับวิดีโอเปิดเผยบรรดาที่ตั้ง IDF ที่ถูกโจมตี การเปิดเผยใหญ่ของเฮซบอเลาะห์นะครับต่อการโจมตีจรวด 300 ลูกต่ออิสราเอล กลุ่มที่หนุนหลังโดยอิหร่านนะครับปล่อยวิดีโอที่น่ากลัวภายหลังการโจมตีระดับยักษ์ เฮซบอเลาะห์นะครับเปิดเผยบรรดาที่ตั้งต่างๆของอิสราเอลที่ถูกโจมตีในการโจมตีแบบสายฟ้าแลบด้วยจรวดขนาดใหญ่ การยอมรับครั้งแรกนะครับของความสูญเสียของอิสราเอลภายหลังการโจมตีระดับยักษ์ของเฮซบอเลาะห์ หลายชั่วโมงนะครับภายหลังการโจมตีจรวดขนาดใหญ่ต่ออิสราเอลเฮซบอเลาะห์นะครับได้ปล่อยวิดีโอโฆษณาชวนเชื่อหนึ่ง กลุ่มนั้นนะครับในวิดีโอนั้นเนี่ยกล่าวอ้างที่จะแสดงโชว์บรรดาที่ตั้ง ต่างๆนะครับของอิสราเอลที่พวกเขาได้ตั้งเป้าหมายในการโจมตีของวันที่ 25 สิงหาคม เฮซบอเลาะห์นะครับกล่าวอ้างที่ได้พุ่งเป้าหมายบรรดาที่ตั้งต่างๆของอิสราเอลมากกว่า 10 แห่งใน footage นั้น กลุ่มเฮซบอเลาะห์นั้นนะครับได้กล่าวอ้างที่ได้ยิงบรรดาจรวดนะคัตยูชา แล้วก็โดรนเนี่ยมากกว่า 320 ลูกไปที่อิสราเอล กลุ่มเลบานอนนั้นนะครับได้กล่าวอ้างบรรดาจรวดและโดรนต่างๆ ได้ถูกเป้าหมาย นะครับ บรรดานะฐานทัพทหารต่างๆของอิสราเอล 11 แห่ง กองทัพอิสราเอลนะครับภายหลังการโจมตีแบบสายฟ้าแลบของเฮซบอเลาะห์เนี่ยได้กล่าวว่า ไม่มีฐานทัพใดนะครับของพวกเขาเลยเนี่ยได้ถูกทำลายรับความเสียหาย IDF นะครับได้เสริมเพิ่มว่าบรรดาโดรนต่างๆของเฮซบอเลาะห์ได้ล้มเหลวที่จะกระทบนะบรรดาเป้าหมายต่างๆ ในตอนกลางของอิสราเอล ส่วนใหญ่นะครับของการยิงวิถีโค้งต่างๆ นั้นเนี่ยได้โจมตีบรรดานะที่เปิดโล่งต่างๆ แล้วก็จำนวนมากนะครับได้ถูกสกัดกั้นนะครับ IDF รายงาน ในขณะที่สื่อของอิสราเอลนะครับได้รายงานว่าทหารเรือรายหนึ่งเนี่ยได้ถูกสังหารในการโจมตีนั้น กาลาสีนะครับที่ถูกสังหารได้ถูกระบุนะครับว่าเป็นเจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยนะครับชั้นหนึ่งนะเดวิดมอชเชเบน ชีทริต รายงานฉบับนั้นนะครับได้เสริมว่าทหาร2รายนะยังได้รับบาดเจ็บในการโจมตีช่วงเช้าของเฮซบอเลาะห์อีกด้วย การตรวจสอบเบื้องแรกนะครับของ IDF ได้กล่าวว่าบรรดากะลาสีเรือต่างๆ นั้นเนี่ยได้ถูกยิงนะโดย ชาร์ปเนลนะจากขีปนาวุธไอออนโดมลูกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ข่าวแปลจากประเทศชิ้นนี้นะครับก็เกิดการดูเดือดขึ้นนะครับในตะวันออกกลางนะครับโดยนะการต่อสู้กันนะครับระหว่างกลุ่ม กองกำลังเฮซบอลเลาะห์นะครับที่หนุนหลังโดยอิหร่านเนี่ยกับทางด้านกองกำลัง IDF นะครับของทางด้านอิสราเอลนะก็มีการระดมยิงนะครับ เรียกว่าระดับยักษ์ทีเดียวนะจรวดแล้วก็โดรนกว่า 320 ลูกนะครับจากทางฝั่งเฮซบอลเลาะห์นะครับเข้าใส่ ฐานที่ตั้งทางการทหารนะครับของทางด้านอิสราเอลนะฮะ แต่ทางอิสราเอลก็กล่าวอ้างว่าไม่มีความเสียหายใดๆนะไม่พบอะไรพวกนี้ แต่ทางเฮซบอลเลาะห์ก็ปล่อยวิดีโอออกมานะบอกว่ามีการโจมตีเข้าไปแล้วเกิดความเสียหายมีการสูญเสียชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินด้วยนะครับ ต่อมาทางอิสราเอลก็ยอมรับนะครับว่ามี กะลาสีเรือท่านหนึ่งนะครับนะได้ เสียชีวิตนะครับแล้วก็มีอีก2ท่านเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะครับสถานการณ์ความร้อนแรงในตะวันออกกลางก็เกิดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็ไม่ทราบว่ารอบนี้เนี่ยอาจจะต่อเนื่องหรือเปล่านะ อาจจะกลุ่มต่อต้านนะอักษาของกลุ่มต่อต้านเนี่ยจะเข้ามาร่วมผสมโรงหรือเปล่าในขณะที่อิหร่านนะครับก็ยัง เงียบอยู่นะเป้าหมายของอิหร่านเนี่ยจะซ้ำเข้ามาหรือเปล่านะครับต้องติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ